หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น นนท์ย้ายมาอยู่ที่วัดร้างกับหลวงตาเบา ทุกเช้า เขาตื่นก่อนฟ้าโพล้เพล้ เก็บน้ำจากบ่อน้ำเก่า หุงข้าวฟืน ต้มยา และเรียนรู้การฝึกฝนอย่างที่ไม่เคยมีใครสอนเขามาก่อน ไม่ใช่เพียงร่างกาย แต่เป็นจิตใจ หลวงตาเบาบอกว่า แหวนดวงตาไม่ได้เลือกผู้แข็งแรงที่สุด หรือฉลาดที่สุด แต่มันเลือกผู้ที่จิตมั่นคงที่สุด ขั้นแรกของการฝึก หลวงตากล่าวในวันที่หนึ่งคือการฝึกจิตให้แน่วแน่จนสามารถเคลื่อนสิ่งของด้วยจิตเพียงอย่างเดียว นนท์มองก้อนหินตรงหน้า สีหน้าหมุนงง เขาลองเพ่งสายตาอยู่ชั่วโมง จนหัวเริ่มปวด จิตเจ้ายังไม่สงบ หลวงตากล่าวเรียบเรียบ จิตที่สงบจะเคลื่อนภูเขาได้ ส่วนจิตที่ฟุ้งซ่าน ต่อให้เบาเหมือนขนนก ก็ยังไม่มีวันขยับ นนท์จึงเริ่มฝึกนั่งสมาธิใต้ต้นโพทุกวัน วันแล้ววันเล่า มือเขาถลอกจากการพนม หัวเข่าช้ำ จากการนั่งนิ่งไม่ขยับนานหลายชั่วโมง เขาล้มเลิกหลายครั้ง แต่ในใจกลับไม่มีวันยอมแพ้ จนเมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่ 7 เขาสามารถยกก้อนหินขนาดเท่าฝ่ามือให้ลอยได้ครั้งแรก สั่นเล็กน้อย แต่ยกได้ด้วยจิตล้วน หลวงตะเบายิ้มและพยักหน้าเงียบๆ เจ้าเข้าสู่ขั้นแรกแล้ว จากนั้นการฝึกขั้นที่สองเริ่มขึ้น การรับรู้ทุกสิ่งรอบตัวโดยไม่ต้องใช้ตา หูหรือจมูก นนท์ต้องถูกปิดตา ปิดหู ปิดจมูก แล้วปล่อยให้นั่งอยู่ในป่า หลวงตาจะซ่อนตัวและเคลื่อนที่รอบๆตัวเขา ชายชรามีไม้เรียวสั้น และหากนนท์ไม่สามารถรับรู้ทิศทางของเขาได้ทัน ก็จะถูกตีที่หลังมือ วันแรกเขาถูกตีถึง 12 ครั้ง วันต่อมาลดลงเหลือ 9 วันที่ 10 เหลือเพียงหนึ่ง และในวันสุดท้ายของเดือนที่สองไม่มีแม้แต่รอยไม้เรียวหลงเหลือบนหลังมือเขาอีกเลย จิตเจ้าเริ่มเบิกบานแล้ว หลวงตากล่าว เข้าสู่ขั้นที่สามได้ ขั้นที่สามคือการฝึกกาย ร่างกายที่สามารถรองรับเวทมนต์ของแหวนได้ ต้องไม่ใช่ร่างกายของเด็กน้อย นนท์ถูกหลวงตาใช้วิธีดั้งเดิม แบกน้ำ วิ่งรอบภูเขา ดำนา ยกไม้ใหญ่ และฝึกท่าเพลงหมัดเวทโบราณ วันแล้ววันเล่า ผ่านฝน ผ่านแดด ผ่านไข้ และเลือด ร่างกายของนนท์เปลี่ยนไป เขากลายเป็นหนุ่มเต็มตัว กล้ามเนื้อแข็งแกร่ง ผิวคล้ำแต่แน่นหนา สายตาเปล่งแสงเหมือนนักรบ แต่ทันทีที่เขาฝึกจบขั้นที่สามสิ่งมีชีวิตจากเงามืดก็บุกเข้ามาในคืนเดือนดับ คืนนั้นมีเสียงกรีดร้องของผีป่าดังแว่วอยู่รอบวัด เสียงคล้ายคนแต่แฝงไว้ด้วยเสียงคำรามของปีศาจ หลวงตาเบานั่งสงบนิ่ง ขณะนนท์ลุกขึ้นเตรียมรับมือด้วยมือเปล่า จงระวัง พวกมันมาแล้ว หลวงตากล่าวเรียบๆ ปีศาจรูปร่างครึ่งคนครึ่งสัตว์โผล่ขึ้นจากเงา มันมีตาสามดวง กรงเล็บยาวเท่ามีด เสียงคำรามทำให้แม้แต่ลมยังหยุดนิ่ง นนท์ต่อสู้จนสุดกำลัง ใช้ทุกสิ่งที่เรียนมา แต่ก็พลาดพลั้ง ถูกปีศาจหัวหน้าฟาดตกจากหน้าผาหลังวัด นนท์คิดว่าตนจะตาย แต่โชคดีเขาตกลงไปบนรังนกขนาดใหญ่ ที่ลดแรงกระแทกไว้พอให้รอดชีวิต เมื่อฟื้นขึ้นมา เขาพบว่าตกอยู่กลางป่าลึก และในหน้าผาข้างๆ มีทางเข้าสู่ถ้ำแห่งหนึ่งที่แผ่กลิ่นลี้ลับออกมา ในถ้ำนั้นเขาพบคัมภีร์โบราณ จารึกอักษรขอมโบราณบนแผ่นหิน มีอักขระส่องแสงในความมืด นนท์เริ่มเรียนรู้จากคัมภีร์ ใช้เวลาหลายวันในถ้ำ ขัดเกลาจิตใจและท่องพระเวทลับ จนกระทั่งเขาก้าวเข้าสู่ขั้นที่สี่ ขั้นถอนดวงจิต เมื่อถึงจุดนั้น ดวงจิตของนนท์สามารถแยกออกจากร่างได้เป็นเงาวิญญาณ และเขากลายเป็นผู้บรรลุขั้นกึ่งเทพ